สุขภาพแบตเตอรี่ iPhone ลดลงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เราถึงควรเปลี่ยนแบตเตอรี่ สวัสดีค่ะ เมย์จาก MacUp Studio นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพแบตเตอรี่ค่ะ แต่เดี๋ยวนะ เห็นเปล่า วันนี้เราอยู่นอกสถานที่กันนะคะ เรามาต่างจังหวัดค่ะ แต่เนื่องจากทั้ง inbox ในกลุ่มทั้งในเพจทั้ง inbox ส่วนตัวนะคะ สอบถามมาเข้ามาเยอะมากในเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่นะคะ ทั้งที่โพสต์ตามกลุ่มหรือว่าโพสต์พูดคุยกันต่างๆนะคะ ก็คือกังวลกันมากว่าสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยใช้ไปแล้วมันลดลงไวมาก คือแบบ 1 เดือนลดลงไปแล้ว 1% 1 เดือนลดไปแล้ว 3% แล้วต้องกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเป็นแบตเตอรี่เสื่อมนะคะ ถ้าพูดกันถึงตามเรื่องสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยถ้าสุขภาพแบตเตอรี่นะคะต่ำกว่า 75% เนี่ยก็คือควรเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้แสดงว่าแบตเตอรี่เนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว แต่นะคะแต่เลยอันนี้สำคัญมากคือดูการใช้งานของเขาด้วยว่าการใช้งานของเขาเนี่ยแบตกระโดดหรือยังแบตลดไวไหมคำว่าแบตกระโดดเนี่ยเช่นมันไม่ขึ้นทีละ 1% ไม่ลดทีละ 1% หรือว่าใช้ไปเนี่ยมันยังไม่ถึงแบบ 0% แล้วมันก็ดับไปก่อนนั่นก็เป็นอาการของแบตเตอรี่เสื่อมเหมือนกัน คือการที่เราดูสุขภาพแบตเตอรี่อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถยืนยันได้ 100% นะคะว่าแบตเสื่อมหรือยัง บางท่านเนี่ยสุขภาพแบตเตอรี่แบบ 78 แล้วอะแต่ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยก็ใช้ไปเถอะค่ะ แต่ถ้ามันยัง 80 อยู่ แต่มันรวนแล้ว คือมันเริ่มแบบลดลงเร็ว หรือแบบกระโดด หรือว่ายังใช้ไป 30% แล้วดับเนี่ยก็ควรเปลี่ยนนะคะ ส่วนในเรื่องว่าระยะเวลาเท่าไหร่ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ดี ตอนเนี้ยทั้ง inbox ทั้งโพสต์เยอะมากเลยโหตอนนี้เครียดมากเลยใช้ไปแล้ว 3 เดือนลดลงไป 7% ลดลงไป 10% บางคน เครียดวิตกว่าแบตมันจะเสื่อมไหมใช้งานแล้วแบบเฮ้ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่า แบบนี้นะคะใน 1 ปีถ้าสมมุติแบตเตอรี่ลดลงไปมากกว่า 80% คือสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยต่ำกว่า 80% สามารถนำไปเคลมศูนย์ได้ฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใช้ไปเถอะค่ะ ใช้อย่างมีความสุขนะคะ คือเราซื้อเครื่องมาเนี่ยหมื่น 20,000 30,000เนี่ยเพื่อที่เราจะได้ใช้ประสิทธิภาพของมันอย่างเต็มที่ ซึ่งใน iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ต่างๆขึ้นมาเอาแค่ความละเอียดกล้องอ่ะมันก็เยอะกว่ารุ่นเดิมๆเยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้นการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าใน iPhone รุ่นเดิมๆนะคะ แล้วถ้ามันเสื่อมภายใน 1 ปีเราก็เคลมฟรีอยู่แล้ว หรือถ้ามันเลยปีไปแล้วแล้วมันเสื่อมเนี่ยถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแล้วนะ คือเราใช้งานมันอย่างแบบเต็มประสิทธิภาพอ่ะ1 ปี 365 วันหารออกมาค่าเปลี่ยนแบตก็หลักพันอะมันเป็นการใช้อย่างไม่มีความสุขอะค่ะ ซื้อมาแล้วใช้ไปเถอะ คือเขาก็มีประกันให้ต่ำกว่า 80% เคลมได้ฟรี แต่ถ้ามันเลยใน 1 ปีแล้วมันต่ำกว่านั้นแบตเสื่อมก็เปลี่ยน เพียงแต่ว่านะคะการใช้งานเนี่ยมันก็จะมี วิธีการใช้งานที่ถูกต้องเช่นไม่ชาร์จไปเล่นไปนะคะไม่ลืมไว้ในรถอันนี้สำคัญมากเพราะปัจจุบันเนี่ยอากาศร้อนมากถ้าเราลืมไว้ในรถจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไวแน่นอนนะคะย้ำเลยว่าเสื่อมไวแน่นอนเพราะว่าความร้อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็สายชาร์จที่ได้มาตรฐานนะคะทั้งสายชาร์จทั้งเต้าเสียบทั้งปลั๊กพ่วงนะคะหลักๆก็คือจะมีประมาณนี้การถนอมแบตเตอรี่ส่วนการใช้งานเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ไปเลยเต็มที่ใช้ไปเถอะใช้อย่างมีความสุขให้สมกับที่เราซื้อมานะคะแล้วถ้ามันจะเสื่อมก็เปลี่ยนค่ะแค่นั้นเองค่ะแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็น่าจะเป็นคำตอบให้หลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาหรือว่าโพสต์หรือว่ากำลังกังวลนะคะเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่นะคะว่าสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยมันลดลงไวไหมหรือว่ามันลดลงไปผิดปกติหรือเปล่านะคะน่าจะเป็นคำตอบให้ได้เป็นอย่างดีขอให้ทุกท่านใช้งาน iPhone ของคุณอย่างมีความสุขนะคะแต่ก็ระมัดระวังใช้ให้ถูกต้องอย่าใช้งานผิดประเภทเช่นชาร์จไปเล่นไปหรือว่าใช้สายที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยจะทำให้เป็นอันตรายทั้งกับเครื่องทั้งกับแบตเตอรี่แล้วก็เผลอๆเนี่ยถ้ามันระเบิดตูมตามขึ้นมาเนี่ยเป็นอันตรายกับตัวเราเองด้วยก็ต้องระมัดระวังในการใช้นิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ถ้าเรามีหัวข้ออะไรดีๆหรือว่ามีเรื่องดีๆมาแบ่งปันเนี่ยเราก็จะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ